สวัสดีครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ห้วยใหญ่ พัทยานะครับ เพื่อมาแดม Toyota Camry Hybrid อีกแล้วครับ เรามาเริ่มกันที่นะครับการแดมหลังคากันนะครับ ผมได้ทำการถอดนะครับ อุปกรณ์มือจับหรือว่า บังแดดหรือไฟที่ใส่แว่นตาต่างๆออกลงมาก่อนนะครับนี่ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำความสะอาดคราบกาว หรือว่าคราบพื้นผิวก่อนนะครับ แล้วก็ติดแผ่นแดมเพื่อ เก็บเสียงเม็ดฝนนะครับ จากนั้นครับติดทับด้วยฉนวนกันความร้อนหรือกั้นเสียงนะครับ Noise Isolate นะครับ นี่ฮะ ติดทับเต็มพื้นที่เลยครับ จะช่วยลดความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับ มาต่อกันที่บริเวณพื้นกันครับ ก็ทำการแดมนะครับยับยั้งการสั่นกระพือก่อนนะครับ เป็น layer ที่1นะครับ จากนั้นครับก็ติดทับด้วยฉนวนกั้นเสียงนะครับ Isolator ครับเป็น layer ที่2ครับ นี่ติดทับเต็มเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับก็นะครับติดทับด้วย แผ่นซับเสียงนะครับ หรือว่า Sound Absorber นะครับจะช่วยดูดซับเสียงที่จะลอดผ่านจาก layer ที่ 1 ที่ 2 ขึ้นมานะครับ เพื่อดูดเก็บเสียงทั้งหมดนะครับ มาแดมต่อในซุ้มล้อด้านในกันครับ เบาะหลังนะครับนี่ฮะ ก็ติด ฉนวน หรือว่า Sound Absorber ซับเสียงไว้นะครับ จากนั้นครับมาดูด้านท้ายแบตเตอรี่กันบ้างครับ นี่เป็นรถไฮบริดนะครับ ก็ทำการ แดมเต็มเลยครับ เพื่อยับยั้งการสั่นนะครับ เป็น layer ที่1นะครับ เช็คเสียงไปด้วยเคาะแล้วก็เสริมไปด้วยครับ จุดไหนที่ยังอ่อนก็เสริมเข้าไปครับ ต่อมาครับติดทับด้วยฉนวน Isolate นะครับ นี่เป็นฉนวนกั้นเสียงนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Sound Absorber ครับเพื่อดูดซับเสียงนะครับ บริเวณซุ้มล้อนะครับ เอาให้อยู่หมัดเลยนะครับ ลามมาที่หลุมยางอะไหล่นะครับ นี่ มาต่อกันด้วยประตูครับ จุดนี้ครับต้องลอกแผงพลาสติกออกแล้วก็ทำความสะอาดก่อนที่จะแดมเข้าไปนะครับ แดมชั้นในก่อนครับ จากนั้นครับติดทับด้วย Noise Isolator ครับ เป็นฉนวนกั้นเสียงนะครับ กันความร้อนนะครับ นี่ซ้ายขวาทำเหมือนกันนะครับ นี่ให้เห็น detail กันเลยนะครับ พอแดมข้างในเสร็จแล้วนะครับ ก็ มาแดมชั้นนอกกันนะครับ เพื่อปิดช่องนะครับ สร้างอะคูสติกนะไม่ให้เสียงลอดออกมานะครับ และต่อมาครับก็ทำการติด ด้วยแผ่น Sound Absorber นะครับ เพื่อดูดซับเสียงไว้นะครับ นี่ฮะ4ประตูเลยครับ นอกนั้น ก็จะมีแดมเสริมบริเวณ แผงเสา A เสา B ต่างๆนะครับ ทำการเก็บเสียงไว้หมดครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ Toyota Camry Hybrid คันนี้ครับสำหรับท่านใดที่สนใจงานแดมนะครับ นอกสถานที่แบบนี้เรายินดีไปให้บริการถึงบ้านเลยนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาหรือ inbox นะครับ หรือโทร 085 80